อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีแฟนเพจ Makan Halalguide ทุกคนนะวันนี้ยูซุฟตื่นเช้ามาที่พัฒนาการ 20 ตอนนี้อยู่ที่แยก 8 นะผมไม่เชื่อดูด้านหลังผมได้เลยมากับทีมงานฮันนิฟา 2 คนวันนี้จะพาแฟนเพจทุกคนมารู้จักกับร้านอาหารฮาลาลในตำนานอีกหนึ่งร้านหนึ่งของคนในชุมชนสวนหลวง และร้านเนี่ยบอกเลยว่าราคาถูก ถูกกว่าที่อื่นที่ผมเคยรู้จัก ร้านเนี่ย เป็นร้านที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นจะชื่อร้านว่าอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมกันแต่ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยูซุฟแล้วก็แอดมินทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูกัน ไปกุ้มบาง
สลาม
เดี๋ยว อันนี้ให้บางแนะนำตัวกับกล้องหน่อยบางชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบังมัดครับ
บางมัดนะฮะบางมัดเล่าที่มาที่ไปของร้านนิแดงให้หน่อย เป็นยังไงมาจากมะเราใช่ไหมได้ข่าว
ก็เป็นของม้าแล้วเราก็มาทำต่อ บางกระเสียไปก็เลยมาเริ่มต้นกันใหม่
แล้วก่อนหน้านี้ร้านเนี่ยขายอะไรบ้างอ่ะ
ก็ ขายหลายอย่างก็ถ้ามีอีกร้านหนึ่งก็คืออยู่ที่เมืองกาญ อันนั้นจะเป็นร้านแรกเลยแล้วเราก็แยกตัวออกมา ก็เป็นเหมือนสาขาสอง
ครับ จนกระทั่งพอเปิดขายตรงนู้นมาปุ๊บแล้วเราก็มาสืบทอดของมะต่อ
ใช่ใช่
แล้วก่อนหน้านี้เราเปิดที่นี่ไหมหรือว่าที่อื่น
ก็ที่เมืองกาญนั่นแหละแล้วเราก็ย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพ
อ๋
ก็เลยมาเปิดที่นี่
อ เปิดมากี่ปีแล้วครับบางอันเนี้ย
ที่นี่ก็น่าอยู่ประมาณ7 ปีได้
7 ปีได้แล้วนะฮะถ้ามาถึงร้านนิแดงเนี่ย
ครับ
เมนูที่คนชอบมาสั่งกันนะส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้าง
ก็จะเป็นพวกข้าวหมกไก่หมกไก่ทอดกระเพาะปลา แล้วก็เป็นพวกกะเหลาเนื้อตุ๋น
สโลแกนอันนึงที่บางตั้งไว้ที่ว่า
อ๋อ
กำไรเรื่องเล็กความอร่อยสีเรื่องใหญ่ใช่ไหมอันนี้ใช่หรือเปล่า
อร่อยเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็ก
อร่อยเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็กนะฮะสำหรับร้านนี้ราคานี่เริ่มต้นเท่าไหร่บางที่นี่
ก็ตอนนี้มันปรับราคาขึ้นมาถ้าเริ่มต้นก็มี40 50
อ๋อ40 50เอง
ครับ
คือร้านเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะที่ผมแนะนำแฟนเพจทุกคนเลยเพราะว่าหลายๆร้านที่ราคาเขาขายอาหารกันอ่ะจะเริ่มต้นที่45 อัพขึ้นไปนะแต่ร้านเนี่ยยังคงคอนเซ็ปต์ที่ว่ากำไรน้อยแต่ว่าความอร่อยสีเรื่องใหญ่ก็คือราคาแค่40 บาทเท่านั้นเองนะฮะเห็นว่านอกจากเมนูอาหารแล้วเนี่ยเห็นมีพวกลูกชิ้นไส้กรอกอะไรด้วยอันนี้คือเพิ่มมาทีหลังหรือ
ใช่ใช่อันนี้เพิ่มมาบางทีคนเขาลูกค้านั่งรอก็เลย ก็จะได้ทานตัวนี้ไปได้
อ๋อระหว่างรออาหารก็ทานเพลินๆไปเลยเนาะร้านเนี่ยเปิดปิดกี่โมง
รออาหารใช่ก็ เปิดประมาณตี 5:30ปิดก็ประมาณบ่าย 3 โมง
เปิดตั้งแต่ตี 5:30ปิดบ่าย 3 โมงนะฮะ
ครับถ้า
และถ้า
หยุดก็วันศุกร์วันเดียว
คน อ๋อเราหยุดวันศุกร์วันเดียว
ครับ
นะครับผมสังเกตเห็นหม้อแต่ละอย่างของบังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหม้อข้าวหมกหม้อกระเพาะปลาเนี่ยวันหนึ่งบังทำกี่โลครับเนี่ย
ก็วันสองถัง
วันละ2ถังคือ2 หม้อนั่นแหละ
ครับ สองหม้อหม้อละถัง
หม้อละถัง หมดไหมบัง
หมดทุกวัน
หมดทุกวันอัลฮัมดุลิลละห์นะครับผม ใครที่อยากจะมาลองทานเนี่ยสามารถมาได้ที่ไหนบางร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ก็ซอยพัฒนาการ20ครับอยู่ใกล้ๆโรงเรียนสวนรัฐ
อ๋อสังเกตได้จากโรงเรียนสวนรัฐ
ครับ
ร้านจะอยู่ตรงข้ามเลยใช่ไหม
ครับจะอยู่เยื้องๆกัน
เอ๊ะบางแต่อันนี้อยากรู้จริงๆเลยสูตรเราได้มาจากไหนอะสูตรการทำอาหารของเราเนี่ย
ก็ ของมะหมดเลย
ของมะหมดเลยมะหามาจากไหนอะ
ครับ มะก็เป็นกุ๊กอยู่ดามัม
อ๋อครับ
เขาไปอยู่ที่นู่นมาแล้วเขาก็ กลับมา
อืมก็คือเราได้สูตรมาจากทางมะนั่นแหละ
ครับ
นะเขาได้สูตรมาอีกทีนึงนะฮะผมก็ถ่ายทอดเป็นรุ่นสู่รุ่นนะฮะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลาอะไรเงี้ยก็คือทางมะหมดเลยบางมีมาเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ใช่ใช่ ไม่มีเราตามเขาหมดเลยเพราะเครื่องข้าวหมกเราไม่ได้ซื้อเราทำของเราเอง
ไม่มีเลย อ๋อเครื่องข้าวหมกทำเองด้วย
ใช่ เพราะซื้อของตลาดมันใช้ไม่ได้
อ๋อ ใช่ไหมแสดงว่าเราทำเองมันถึงใจกว่า
ก็เลย ใช่เราไม่ได้ห่วงเครื่อง
ขายความลับเลยนะครับว่าสูตรร้านนี้แดงมาจากไหนก็มาจาก มะบังเขานี่เองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวรอชิมเลยดีกว่านะฮะ อ้าวอาหารมาแล้วนะฮะตอนนี้พร้อมหลายเมนูเลยเดี๋ยวแนะนำทีละอย่างเลยดีกว่าเนาะอันนี้นะฮะเป็นกระเพาะปลานะฮะราคาเริ่มต้นที่40 บาทนะครับผมแล้วก็นี่เกาเหลา มีทั้งเนื้อเปื่อยตับลูกชิ้นและอีกหลากหลายเลยนะราคาเริ่มต้นที่50 บาท แล้วก็นี่ฮะข้าวหมกเนื้อตุ๋นอันนี้ราคาจะอยู่ที่45 บาท แล้วก็ข้าวหมกไก่นี่คลาสสิกไหมล่ะราคาอยู่ที่40 บาทเท่านั้นเองส่วนอันเนี้ยจะเป็นพวกของกินเล่นจะมีทั้งไก่ทอดหน้าโรงเรียนแล้วก็ไส้กรอกแดงเกี๊ยวนะราคาก็แล้วแต่ว่าคุณอยากทานเท่าไหร่บอกทางร้านได้เลยและนี่ฮะอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำเลยคือเมนูข้าวมันไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดรวมกันนะฮะราคาเนี่ยจะอยู่ที่45 บาทเท่านั้นมาเดี๋ยวเริ่มชิมกันเลยดีกว่าอันนี้นะฮะน้ำจิ้มนี่เขาจะมี2แบบนะก็คือเป็นน้ำจิ้มไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนะเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มไก่ต้มก่อน เดี๋ยวโรยให้ดูเลย กลิ่นหอมบิสมิลลาห์ เนื้อไก่เขามีความนุ่มนะฮะฉ่ำน้ำนะฮะผมแล้วก็ตัวข้าวมันเนี่ยเขาไม่ได้เละมากจนเกินไป แต่ว่าเรียงเม็ดสวยให้ทุกคนได้พอได้เคี้ยวนะฮะบอกเลยว่า ฟินมากมาเดี๋ยวมาลองไก่ทอดกันบ้าง นี่ ราดน้ำจิ้มอย่างนี้เลยปุ๊บปุ๊บอ่ะไม่สะใจใช่ไหมเอาอีก นี่ ว้าวจัดไปคำใหญ่ๆเลย ไก่เขามีความกรอบนะฮะแต่ว่าในความกรอบเนี่ยยังมีความนุ่มของตัวเนื้อไก่นะฮะ รวมกับน้ำจิ้มข้าวมันที่เขาให้มาเนี่ยคือมันเข้ากับไก่กันดีมากๆนะฮะบอกเลยว่าใครที่มาลองเนี่ยไม่ผิดหวัง มาต่อกันที่เมนูนี้ กระเพาะปลา คืออันเนี้ย เดี๋ยวชิมแบบน้ำแบบยังไม่ได้ปรุงก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเส้นเขาก่อน ตัวเส้นเขาคือให้เยอะมาก นี่ และที่สำคัญอ่ะ ทางเนี้ยเขาไม่ห่วงเครื่องนะ นี่ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้และไข่นกกระทาเนี่ยให้มาอัดแน่นแบบ2ฟองลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน บิสมิลลาห์ กระเพาะปลาเลยรสชาติเนี่ยกระเพาะปลาเลยนี่ เนื้อมันกรุบมากเลยไม่ใช่กรุบกรอบนะ แต่ว่ามันจะมีความยุ่ยๆกรุบๆนิดๆอันนี้เป็นหน่อไม้แล้วก็ไก่ ไข่นกกระทาหน่อย ฟินมาก ไป มา ต่อที่นี่ดีกว่า อันนี้จะเป็นเมนูเกาเหลานะผมจะสังเกตได้ว่า มีเนื้อเปื่อยนะฮะแล้วก็มีลูกชิ้นอย่างนี้นะฮะ มาเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนแล้วกัน บิสมิลลาห์ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเหมือนอะไรนะ อยากให้ทุกคนนะนึกย้อนไปตอนในวัยเด็กเนาะที่แบบว่า เราไปทานอาหารแบบตามท้องถิ่นที่เป็นแหล่งชุมชนอะน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำเกาเหลาอะรสชาติจะประมาณนั้นเลยอะผมไม่รู้จะบอกยังไงดีแต่ว่ามันได้กลิ่นอายของสมัยก่อนอย่างที่บางเขาบอกแหละก็คือเนี่ยอันนี้เป็นสูตรของคุณแม่เขา มันทำให้เวลากินน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย รู้สึกคิดถึงความหลังนะฮะและรสชาติน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ยหาได้ยากแล้วจริงๆนะครับ มา เนื้อเปื่อยต่อ ว้าว อันนี้จะเป็นมัน ลูกชิ้น มา กินแล้วเหมือนย้อนวัยไปในวัยเด็กข้าวหมกเนื้อตุ๋นนะฮะนี่ดูเนื้อตุ๋นก่อน และเนื้อตุ๋นบางเขาเนี่ยนะจะมีมันมีเอ็นแทรกเข้ามาด้วยนี่เดี๋ยวราดน้ำจิ้มให้ดูยั่วๆหน่อยแล้วกัน โอ้ นี่แหละฮะมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านนี้นะฮะ จะหมดไหมเนี่ยบิสมิลลาห์ ขอพูดแบบตรงๆนะ อร่อยเหี้ยๆกูบอกอย่างนี้เลยอร่อยจริงนะฮะมันอร่อยนะอร่อยมากด้วยสำหรับผมและที่สำคัญคือตัวรสชาติข้าวหมกเขาเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศของเขาอ่ะเขาได้มาจากสูตรคุณแม่ฉะนั้นเป็นไปได้ยากฮะที่แบบว่าเราจะหารสชาติเนี่ยตามท้องตลาดได้และอีกอย่างคือเครื่องแกงเนี่ยเขาทำเอง เฮ้ยแต่ว่าเมนูที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะไม่ได้มีแค่นี้นะสำหรับร้านนี้ ยังมีเมนูอีกมากมายให้ทุกคนได้มาลิ้มลองกันนะราคาเริ่มต้นแค่ 40 บาทเท่านั้นเองใครอยากจะมาลองทานเมนูอาหารแบบนี้นะฮะก็มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะฮะผมกับร้านนิแดงมุสลิมบ้านครัวนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูซุปแล้วก็ทีมงาน Makan Halalguide ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ยูซุปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ